สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะข่าวเช้าทีวีไทยวันที่ 15 กรกฎาคม 2553 ดิฉันพึ่งนภาคล่องพยาบาลและคุณปวินามัยบ่ายคล้อยค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ทางกัมพูชานั้นกำหนดว่าจะมีการจัดงานวัน Anger Day หรือว่าวันแห่งความโกรธแค้นนะคะกิจกรรมหนึ่งที่วางไว้ก็คือจะมีการเดินขบวนในพื้นที่ใกล้กับปราสาทพระวิหารค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดนั้นทางสื่อของกัมพูชาก็รายงานว่าทางการกัมพูชานั้นมีมติไม่ให้มีการเดินขบวนในรอบๆพื้นที่ปราสาทพระวิหารนะคะ แต่ว่าให้มีการจัดกิจกรรมได้ในสถานที่ที่ให้กำหนดไว้ค่ะ
ค่ะซึ่งนอกจากสถานการณ์ไทยกัมพูชาที่จะต้องติดตามในวันนี้แล้วนะคะต้องติดตามกรณีที่ปปช.จะพิจารณาสำนวนคดีถอดถอนนายกรัฐมนตรีและนายกรจติกวณิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะที่ขอให้ทางปปช.นั้นพิจารณากรณีที่ส่ง SMS หรือข้อความสั้นนะคะ
ค่ะ
ไปยังประชาชนจำนวน 17 ล้านหมายเลขโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะส่วนคดียุบพรรคประชาธิปัตย์นะคะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นยังไม่ได้กำหนดในวันพิจารณาคดีแต่อย่างใดขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ก็จะหารือกับทีมกฎหมายเพื่อพิจารณาในการต่อสู้คดีในเรื่องนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยว่าวันนี้นะคะจะหารือกับนายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ถึงการต่อสู้คดียุบพรรคประชาธิปัตย์ โดยนายอภิสิทธิ์เห็นด้วยกับความห่วงใยของนายชวนค่ะที่กังวลว่าสมาชิกพรรคอาจนำประเด็นนี้ไปขยายความซึ่งอาจส่งผลต่อรูปคดีได้นอกจากนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยังปฏิเสธว่าไม่ทราบแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตั้งพรรคการเมืองสำรองไม่ว่าจะเป็นพรรคไทยเข้มแข็ง หรือพรรคธรรมาธิปัตย์โดยยังไม่ได้คิดหาทางออกไว้ล่วงหน้านะคะหากศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินคดียุบพรรคในระหว่างที่ยังเป็นรัฐบาลค่ะ ส่วนความคืบหน้าของคดีนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเปิดเผยว่าขณะนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังไม่มีการนัดประชุมเพื่อพิจารณาคดีดังกล่าวเพราะว่าคำร้องนั้นเพิ่งเข้ามายังศาลค่ะ นายวสันต์ยังเปิดเผยด้วยว่าได้ทำหนังสือแจ้งไปยังรองเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญฝ่ายงานคดีว่าจะไม่ขอรับสำเนาคำร้องในคดีนี้เนื่องจากเป็นคู่กรณีของนายเกียรติอุดมเมนัสวัสดิ์สสอุดรธานีพรรคเพื่อไทยผู้ยื่นคำร้องโดยก่อนหน้านี้นายวสันต์เคยฟ้องหมิ่นประมาทนายเกียรติอุดมมาก่อนจึงเกรงว่าหากร่วมพิจารณาคดีนี้จะถูกกล่าวหาว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับคดีค่ะ ส่วนการตรวจสอบกรณีที่นายกรัฐมนตรีและนายกรจติกวณิช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้นขอให้บริษัทเอกชนที่ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่3รายนั้นส่งข้อความสั้นหรือ SMS ให้กับประชาชนจำนวน 17 ล้านหมายเลขโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายหลังได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งวันนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จะนัดลงมติชี้มูลความผิดว่าพฤติการดังกล่าวนั้นเข้าข่ายความผิดตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตรา 103 ที่ห้ามมิให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ รับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดมูลค่าเกิน 3,000 บาทหรือไม่นะคะ ซึ่งนอกจากความเคลื่อนไหวที่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ในเรื่องนี้แล้วค่ะพรรคประชาธิปัตย์ก็จะมีการจัดพิธีทำบุญใหญ่ของพรรคขึ้นที่ทำการพรรคด้วยค่ะ